ให้ของขวัญล้ำค่ากับตัวคุณเองกับคนที่คุณรัก เป็นของขวัญล้ำค่าสำหรับชีวิต หนังสือพระพุทธประวัติขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ แต่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหมาย เนื้อหาลึกซึ้งให้คุณอิ่มเอิบ ในพระธรรมคำสอน วิธีคิดวิธีปฏิบัติของพระพุทธองค์ อย่างเช่นในหน้าที่ สี่สิบ นะครับ ได้พูดถึงว่าเมื่อพระองค์เห็นการเกิดการแก่ เจ็บตายแล้วนะครับ คนทั่วไปก็เห็นอย่างนี้แต่ไม่มีใครฉุกคิดนะครับ พระพุทธองค์ทรงสังเวชในพระทัยและกล่าวว่ามนุษย์ทั้งหลายน่าสังเวชยิ่งนัก แม้ตกอยู่ในกองทุกข์ เช่นนี้ก็หามีใครสักคนคิดหาอุบายแก้ไข ยังทำตัวมัวเมาในวัยในความไม่มีโรคอยู่ ซึ่งจริงๆแล้ว วัยหรือความแก่ชรานั้นต้องมีมาถึงทุกคน ความมีโรคภัยไข้เจ็บนั้นมีมาถึงทุกคน แต่ใครจะฉุกใจคิดว่าความเจ็บไข้ได้ป่วย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งความทุกข์จากการพลัดพรากของที่รักนะครับ อยากได้สิ่งใดไม่สมหวังก็มีความทุกข์ ความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้สามารถกำจัดได้ด้วยธรรมะในพระพุทธองค์นะครับ เราก็จะได้ดื่มด่ำและลึกซึ้งถึงวิธีคิดวิธีปฏิบัติของพระองค์นะครับ ในหนังสือพระพุทธประวัติเล่มน้อยนี้แต่ทรงคุณค่ายิ่งกับชีวิตนะครับ ปักไว้ให้ในตะกร้าแล้ว ขอให้เป็นวันคืนที่ดีสำหรับทุกคนทุกท่าน ได้ก้าวข้ามผ่านพ้นทุกอุปสรรค โดยมีพระธรรมนำชีวิตครับ สวัสดีมีความสุขอยู่กับปัจจุบันทุกท่านครับ